อ่ะมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> คลิปนี้แม่ครัวสิพามาเบิงของผู้ใดผู้ใดนี่ เซียนจ่อยสุราษฎร์โอ้ยให้สิบลางไปออกบนเนาะ ให้สิบลางออกบนพี่น้อง ให้หน่วยลาง <coughs> กอดข้อกันมา
ฮัลโหล
<coughs> ฮัลโหลพ่อ
โอ้แม่ครัวว่าก้อย
<laughs> อันเมื่อกี้นี่ลูกเฮ็ดคลิปเล่าแล้วลูกก็เลยกินข้าวต่อแม่พ่อบ่มีเวลาสิเฮ็ดกับข้าว
ครับครับ
อ่าก็เลยล่าซ่าจักหน่อย
ครับว่างว่างไหมครับ
ว่างกับเขาในคลิปแล้วค่ะพ่อ
ครับเอาเลยเลยฮะเนี่ย
อันเสียดายเนาะพ่อเนาะพ่อให้สิบล่างไปออกบนเนาะพ่อเนาะ
ครับห้าตัวเดียวแต่วันหนึ่งสองสามมันไม่เคยลุดมันกอดคอกันเลยอะทราบอยู่บนทราบหนึ่งอีกต่างห้า
เออพ่อให้หน่วยบนมันพันไปหน่วยล่างนี่ติบานนี่
ครับเพราะว่าไม่เคยลุดครับไอ้นี่ช่องปีเห็นตัววิ่งนั้นไม่เคยลุดพุทธนะ
เออ
เดี๋ยวผมบอกให้เลยสิบล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสามตัวนี้เดี๋ยวผมบอกให้ ต้องมาให้หนึ่งตัว
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
ครับผมครับนี่เอานี่ก่อน
สิบหกกย
ครับ
หกแปด
ครับ
เซียนจ่อยสุราษฎร์ เอาวิ่งบนก้อนบ่พ่อ
ครับวิ่งบนไอ้สี่ตัวเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งบน
สี่
สี่ตัวเดียว มาล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะพ่อ
จับคู่สี่ห้า
เอาพ่อหน่วยบนบ่ให้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวบอให้สามตัวนัว นี่จับคู่คน
อ่าสี่ห้า
สี่ห้าสี่หก
สี่หก
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
วงกลมสี่หก
วงกลมสี่หก ค่ะพ่อ
วิ่งกันหลังเลยครับวิ่งล่างเจ็ดตัวเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์
อย่าว่าไปขึ้นบนอีกเด้อพ่อ วิ่งล่าง
ครับ
เจ็ดตัวเดียว มาล้านเปอร์เซ็นต์ อย่าว่าไปขึ้นบนอีกเด้อพ่อเด้อ
ไม่แน่
<laughs> อ่าจับคู่
มันจนอยู่ไอ้หกชุดเจ็ดตัวเดียวไหมครับ เออเมื่อมันอยู่ทางบนทางล่างแล้ววันนี้
เกตน่าจะอยู่บนอยู่ล่างบ่พ่อ
ครับมันมันมันจนอยู่หกชุดกับเจ็ดตัวเดียวได้เจ็ดตัวเดียว อาจจะอยู่บนอยู่ล่างเลยครับเจ็ดตัวอวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะพ่อ
เราจับกูกับเจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
วงกลมเจ็ดสามเม็ดเดียว
เอ้ามาหลักสิบบ่พ่อ
ครับครับ มันมันมันหลักสิบ หมดแล้วครับหนึ่งสองสามกับไอ้สามมันมาอยู่หลักสิบ
อ๋อ
วันนี้เจ็ดนี้อาจจะเป็นหลักสิบอ่ะ
สามตัวของพ่อตัวไหนสั่น
สามตัวไอ้ห้าเจ็ดกับมาสิบล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ต้องมาแค่หนึ่งตัว ต้องมาเองครับ
ห้าหกเจ็ดนี้มาหลักสิบล่างแม่นบ่
แต่บนบนครับเป็นบนครับ
บนบ่
ครับเป็นบนครับห้าเจ็ดสิบล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ต้อง ไม่ลุดแน่นอน
เอ้า พ่อคือไปจับอัน พ่อคือไปจับซี่ขัน
อ๋อไอ้นู่นไอ้ไอ้นู่นมันสองตัวนู่นที่มันมันเคยมาอยู่
อ๋อ ห้าหกเจ็ดเนี่ยเอามาเอามาใส่ที่หลักหน่วยบ่พ่อ
มันตัว ครับ
อ๋อน่าจะเป็นหน่วยบนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ หน่วยบน ห้าหกเจ็ดนะพ่อนะ
ครับ
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ไม่ลดแน่นอนแหละสิบล้านเปอร์เซ็นต์ต้องมาเห็นหนึ่งตัวเป็นบน
อ๋อ
ช่องพี่ชุดนี้ไม่เคยลุดทีครับ
<coughs> ทีนี้พ่อเอาเอาเจ็ดมามาจับที่หลักสิบล่างใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันเคยมาบอกพ่อ
มันมันเคยมาครับ
อืม
วันแล้วหนึ่งสองสามจับกูมันออกสามหนึ่งเลยข้างบนก็สามอีกก็ห้าลักรอย
ค่ะพ่อ
ครับ
มันผิดมันผิดตำแหน่งพ่อมันผิดตำแหน่ง
ครับ
เออเพราะว่า พ่อให้ สิบล่างมันมาที่สิบบน
ครับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้มาจากไหนสันพ่อนี่สิบล่างนี่
สิบหลังอ่ะ
อันเลขห้าเนี่ยนะที่พ่อบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่ผ่านมาเนี่ย มันมามันมามันมาตรงตำแหน่งที่เลขเจ็ดนี่บอก
อ๋อ ครับครับ เจ็ดอยู่อยู่หลักสิบนี่แหละหลักสิบหลังเลยครับตัวเดียว ซึ่งมันมา
อืม
สูตรนี้มันหกหกสูตรมันชนเจ็ดหมดเลย วันแล้วหนึ่งสองสามมันชนกันสามสูตร มันมาสามพอสามหนึ่ง
บ่ย่านพ่อบ่ย่านมันขึ้นบนบ่พ่อเจ็ด
นั่นก็ดักไว้แล้วครับดักไอ้นั่นไว้แล้ว
ดักซี่เจ็ดไว้แล้วมันบ่
ครับนั่นนะดักสี่เจ็ดแล้วสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะแต่ตัว
อ๋อ
สองตัวมันมันเคยมาซึ่งผมที่เอาห้าครับเอาไม่ได้เพราะตัวติดมันห้าเจ็ดเร็วซึ่งเอาสี่ตัวเดียวเนี่ยเป็นบน
ค่ะ ถ้า
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามาบนมันสิเป็นหลักหน่วยทันทีแม่นบ่พ่อ
ครับ
ถ้ามาล่างเนี่ยแกจะเป็นหลักสิบ
เจ็ดเป็นหลักสิบครับผมผมมันจะเจ็ดตรงมาเห็นวันนี้ข้างไว้แล้วข้างเจ็ดเลยให้แล้วครับ
อ๋อ
จำโซ่ไว้แล้วตัวเนี้ยไม่ไม่ลุดแน่นอนเจ็ดอะ
ค่ะพ่อ
ครับนี่ผมเอาไว้สิบใบเลยเจ็ดสามครับผมซื้อไว้แล้วแต่เดียว
ค่ะพ่อ
ครับผมเวทนะครับผมผมเห็นเจ็ดสามจับไว้หมดเลยเจ็ดสามสิบใบ
โอ้อ่านจับลอตเตอรี่ไว้สิบใบเลยบ่พ่อ
ผม ครับเจ็ดสามที่แม่ครัวเดียวกลับก็ได้ครับเป็นสามเจ็ดก็ได้แม่ครัวเดียวใบสองใบก็ได้ครับ
อ๋อ
ผมรักเจ็ดสามเองวันนี้
ค่ะ
ครับ
จะได้พ่อได้ลอตเตอรี่ไว้เกตสามแล้วสิบใบ
สิบใบแวะเดียวมาจะทำมาที่แวะซื้อเลย
ค่ะพ่อ
สิบใบ
ค่ะพ่อ
ครับ
เอาโอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพ่อ
ยิบไป ฮะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ครับครับยิบไปดักใบจ้องใบ
ค่ะลอต
ที่มีอยู่
ลอตเตอรี่บ้านแม่ครัวยังไม่มาเลย
ผมมาแล้วครับมาสองวันสามวันแล้ว
ค่ะพ่อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับครับ
อ่ะพี่น้อง เซียนจ่อยสุราษฎร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนจ่อยสุราษฎร์งวดที่ผ่านมา เพิ่นให้หา ล่างหลักสิบ แต่ขึ้นบน หน่วยบนสามหนึ่ง ออกล่างอ่ะพี่น้องพิจารณาซอยกันเด้อ สำหรับงวดนี้เซียนจ่อยสุราษฎร์วิ่งบนสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ สี่หลักสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า จับคู่มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดห้าหกเจ็ดนี่เป็นหลักหน่วย ส่วนล่างวิ่งเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่น จับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม วงกลมไปที่เจ็ดสามสำหรับล่าง แต่บนวงกลมไปที่สี่หก อ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนจ่อยสุราษฎร์ อย่าลืมว่าเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณา ก่อนลงทุน ไม่มีใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับสูตรคำนวณ พอกันคลิปหน้า มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ